ครับตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับจากเหตุพนังดินกั้นแม่น้ำยมที่บ้านวังหินตำบลปากแควอำเภอเมืองสุโขทัยที่พังลงนะครับส่งผลให้น้ำจำนวนมากครับทะลักเข้าในพื้นที่ซึ่งเช้าวันนี้เองนะครับมวลน้ำเองก็ยังคงไหลแรงครับและทะลักเข้าพื้นที่นะครับส่งผลทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนหลายสิบหลังคาเรือนครับ มวลน้ำจำนวนมากจากแม่น้ำยมนะครับกำลังไหลทะลักเข้าท่วมบ้านวังหินหมู่ที่หนึ่งตำบลปากแควอำเภอเมืองสุโขทัยครับหลังพนังดินกั้นแม่น้ำยมในพื้นที่แตกลงจากบริเวณจุดเดิมของปีที่แล้วครับส่งผลให้กระแสน้ำทะลักเข้ามาในพื้นที่อย่างรุนแรงนะครับมีบ้านเรือนของประชาชนบริเวณดังกล่าวประมาณสามสิบหลังคาเรือนได้รับผลกระทบครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามวลน้ำนะครับไหลพุ่งเข้ามาอย่างรุนแรงครับทำให้ชาวบ้านต้องนำกระสอบทรายมาขวางทางน้ำไว้ครับเพื่อไม่ให้บ้านทรุดตัวลงโดยชาวบ้านบอกว่าอยากฝากถึงนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีครับช่วยสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังครับเพราะชาวบ้านที่นี่นะครับได้รับความเดือดร้อนแทบทุกปีครับ
ผมอยากให้หน่วยงานมีความจริงจังในการแก้ปัญหาสุโขทัยจุดนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้น้ำมันท่วมทุกปีชาวบ้านเดือดร้อนทุกปี อยากให้ผู้ว่าราชการจังหวัดลงมาหรือว่านายกรัฐมนตรีแม้แต่พระท่านสมศักดิ์เทพสุทินคนสุโขทัยเนี่ยนะครับ ลงมาดูแลสุโขทัยหมู่หนึ่ง ป้องกันน้ำท่วมทำเขื่อนกั้นให้มันเหมือนฝั่งเทศบาลได้ไหม ไม่งั้นพวกเราอ่ะผมว่าอายุหกสิบสามเนี่ยนะอายุป่านนี้เนี่ยก็ยังป้องกันน้ำท่วม กระสอบทรายจนหมดแรงจะทำกันอยู่แล้ว
สำหรับมวลน้ำก้อนนี้นะครับเป็นมวลน้ำที่ไหลมาจากจังหวัดแพร่ที่ก่อนหน้านี้มีฝนตกลงในพื้นที่เป็นจำนวนมากครับทำให้น้ำยังคงทะลักเข้าพื้นที่บ้านวังหินตำบลปากแควอย่างต่อเนื่องครับแต่มวลน้ำก้อนนี้นะครับยังไม่ส่งผลกระทบต่อเขตเศรษฐกิจเมืองสุโขทัยครับเนื่องจากว่ายังคงมีถนนกั้นอยู่และน้ำจำนวนมหาศาลนี้นะครับได้ไหลลงสู่ทุ่งทะเลหลวงครับแต่อย่างไรก็ตามครับยังคงต้องเฝ้าระวังมวลน้ำจากฝั่งตะวันตกครับที่อาจไหลมาสมทบเข้าเขตเมืองเนื่องจากว่ายังคงมีน้ำล้นสปริงเวย์จากอ่างเก็บน้ำแม่มอกจังหวัดลำปางนะครับและอ่างเก็บน้ำแม่รำพันจังหวัดสุโขทัยอยู่ในขณะนี้ครับ ครับนอกจากจุดนี้นะครับอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดครับที่ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างนะครับทำให้วันนี้นะครับนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีและนายธรรมนัสพรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงจะลงพื้นที่นะครับเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดครับ